สวัสดีครับ เตรียมจัดส่งนะครับก่อน ห่อนะครับ ก่อนจัดส่งนะครับ เปิดสองด้าน มือจับตรงนี้นะครับ ด้านในจะเป็นตะข่าย ด้านนอกจะเป็นมุ้งลวด พรมนะครับมีผมด้วยนะครับ สองกล่องนะครับ สีดำทูโทนและ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น ยูรีเทนนะครับ เรียบร้อยนะครับเตรียมจัดส่งนะครับเปิดสองด้านนะครับ โอเคนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวทางเราก็จะ ห่อนะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับบับเบิ้ล แล้วก็กระดาษ แบบนี้นะอย่างหนานะครับ อันนี้ก็เตรียมจัดส่งเหมือนกัน โอเคนะครับคุณลูกค้า ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ